ค่ะ เดี๋ยวเริ่มเย็บกันเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เย็บตรงมุมก่อนนะคะ เราจะขยับเข้ามานิดนึงค่ะ สักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เย็บไปรอบเลยนะคะ แต่ว่าพอเลี้ยวกลับมุมนี้ก็จะเหลือพื้นที่นิดนึงเอาไว้ค่ะ แล้วเราจะพลิกเอาด้านในนะคะ ซึ่งเป็นด้านหน้าของผ้าออกมาอยู่ด้านนอกค่ะ เวลาเย็บก็ให้ห่างจากขอบของผ้าประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ
Was born in a crossfire hurricane, and I howled at my mama in the driving rain.
ค่ะ นี่นะคะก็คือช่องที่เหลืออยู่ค่ะ ประมาณสองนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านออกมานะคะ
In fact, it's a gas, but it's all
นี่นะคะ เดี๋ยวก็กลับด้านออกมาค่ะ
jumping jack flash, it's a gas, gas, gas.
ดันตรงมุมให้ออกมาได้เยอะๆหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราเย็บตัวที่เป็นแจ็คเก็ตเข้าไปจะได้เย็บแบบติดตรงมุมไปด้วย แล้วส่วนตรงที่เปิดอยู่เมื่อกี้นะคะ ก็พับ นี่เป็นเหตุผลที่ผลบอกให้เริ่มเย็บจากด้าน ด้านที่เป็นเส้นตรงนะคะ ไม่ใช่ด้านที่เป็นมุม เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเย็บปิดมันจะซ่อนได้ได้ดีกว่าค่ะ จะมองไม่ค่อยเห็น พับเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเย็บปิดตรงนี้ค่ะ
But it's alright. I'm jumping jack flash, it's a gas, gas,
ค่ะ ก็ได้เป็นส่วนหลักๆแล้วนะคะ ของปกนี่ลองทาบดูค่ะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาทำส่วนต่อไปค่ะ ก็คือส่วนที่จะเป็นตัวแจ็คเก็ตนี่นะคะ ที่จะทำให้สวมหนังสือเข้าไปได้ค่ะ ก็ใช้เศษผ้าที่เราทำเป็นลวดลายไว้นะคะ ที่เราเพ้นเองค่ะ มาตัดให้มีความกว้างประมาณ จริงๆแล้วผลใช้ประมาณสามนิ้วนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดหนังสือเหมือนกันค่ะ ถ้าอย่างเช่นถ้าสมมติเลือกอย่างเล่มนี้ใช่ไหมคะ ถ้าสามนิ้วมันก็จะอาจจะลึกไปหน่อยนะคะ เวลาที่คือทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาที่สวมเข้าไปจะลำบากนิดนึงค่ะ ตัดผืนนี้กัน เป็นสามนิ้ว เรามีกรรไกรออปชั่นค่ะ เป็นกรรไกรที่มีฟันซิกแซกนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้กรรไกรตัดผ้าธรรมดาก็ ก็ได้นะคะ แค่กรรไกรนี้นะคะ พอเวลาตัดแล้วจะได้เส้นที่เป็นซิกแซกนั่นเองค่ะ
Gas, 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 gas. Jumping jack flash, it's a gas.
เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้จะเข้ามาประมาณนี้ค่ะ ก็คือเกินครึ่งหนึ่งของเล่มมานิดหน่อยค่ะ สำหรับหนังสือที่มีความกว้างมากกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ฝนใช้เป็นแบบในการทำครั้งนี้ ก็สามารถเพิ่มขนาดแจ็คเก็ตได้นะคะ เพราะว่าถ้าตื้นเกินไปอาจจะใส่หนังสือได้ อ่า ไม่ ไม่สะดวกนะคะ เวลาที่เราเปิดอ่านหนังสืออาจจะหลุดออกมาจากตัวแจ็คเก็ตได้ค่ะ นี่คือผ้าสองผืนที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แบบที่เราอยากให้เป็นนะคะ ก็คือแบบนี้ค่ะ นี่คือด้านใน นี่คือแจ็คเก็ตใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาพับแล้วก็จะเห็นปกด้านนอกนะคะ แต่เวลาเย็บไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเย็บเราต้องเอาปกด้านนอกเข้ามาอยู่ด้านในค่ะ แล้วก็นี่นะคะ แผ่นที่เราตัดไว้เมื่อกี้รอยหยักอยู่ตรงนี้นะคะ คว่ำลงไปค่ะ คว่ำลงไปให้รอยหยักเข้ามาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูด้วยถ้าเป็นลายที่ต่อเนื่องกันแบบนี้นะคะ อยากให้ตัวแจ็คเก็ตมีเป็นบ้านที่ตั้งเหมือนกัน ก็อย่าลืมเทียบลายดูด้วยว่าเป็นแนวตั้งเหมือนกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วฝนก็จะตัดเหมือนเดิมค่ะ กะเอานะคะ ประมาณ ระวังตัดโดนปกที่เราเย็บไว้แล้วนะคะ ไม่ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็กัดเข็มกลัดไว้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเย็บกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข็มกลัดก็เข้ามากัดเข้ามานะคะ ลึกประมาณหนึ่งนิ้ว
I was born in a crossfire hurricane, and I howled at my mama in the driving.
เดี๋ยวเราจะเย็บตามที่เข็มกลัดกัดไว้เลยนะคะ ก็คือเป็นตัว ยู ค่ะ เย็บแค่สามด้าน ค่ะ กัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
It's a gas, but it's alright. Jumping jack flash, it's a gas, gas, gas.
ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข็มหมุดออกก่อนนะคะ บางคนอาจจะเห็นว่าเห็นรอยด้ายด้านหลังนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่อยากให้เห็นรอยด้าย นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับนะคะ แล้วก็จะแทบไม่เห็นรอยด้ายเลย พลิกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาปกของเรานะคะ ปกแจ็คเก็ตออกมาไว้ด้านนอก แล้วก็ลายของส่วนที่เราเพิ่งเย็บปิดเข้าไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ พยายามเอาส่วนมุมออกมาเยอะๆหน่อยนะคะ
I was drowned, I was washed up and left for dead. I fell down to my
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่หนังสือดูนะคะ
bed. I frowned at the crumbs of crust of bread.
เรียบร้อย ได้แจ็คเก็ตสำหรับหนังสือเล่มโปรดของคุณนะคะ ไว้สำหรับพกพาเอาไปไหนมาไหนด้วยติดตัวก็จะได้ไม่ต้องกลัวหนังสือยับนะคะ เวลาใส่ไว้ในกระเป๋าค่ะ ค่ะ แล้วถ้าใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ จะติดกระดุมนะคะ หรือว่าลูกไม้น่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ
I'm jumping jack flash, it's a gas, gas.
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำบุ๊กแจ็คเก็ตนะคะ จากผ้าค่ะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ เพราะว่าง่ายจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะใช้จักรเย็บผ้านะคะ หรือว่าไม่มีจักรเย็บผ้าก็มือเย็บก็ได้ค่ะ ฝนยังมีไอเดียดีๆมาฝากอีกนะคะ ติดตามได้ที่ myhome-mag dot com ค่ะ ครั้งนี้ขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ บี เอ็น เค Fashion and Design Studio ค่ะ แล้วก็ฝนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ